สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานตัวพ่อไลฟ์สไตล์สงขลานะครับ เราลงพื้นที่ไปเก็บภาพบรรยากาศของการดีเดย์ล็อกดาวน์สงขลาเป็นวันแรกนะครับ และต่อเนื่องไป 30 วันเพื่อควบคุมการระบาดของโควิด -19 เราไปกันที่ที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่ครับ ตั้งแต่เช้ามีประชาชนที่จำเป็นต้องเดินทาง ออกนอกพื้นที่จังหวัดสงขลาไปขอรับเอกสารรับรองการเดินทางตั้งแต่ก่อนอำเภอเปิดเลยครับ ซึ่งมีทั้งกลุ่มคนทำงานที่ต้องเดินทางข้ามจังหวัดคนที่ไปทำธุระผู้ประกอบธุรกิจ และนักเรียนนักศึกษาที่เดินทางกลับบ้านนะครับ โดยมีเจ้าหน้าที่อำเภอหาดใหญ่ออกมาคอยให้คำแนะนำขั้นตอนต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนอย่างดีที่สุดเลยครับ เราไปฟังเสียงประชาชนที่มาขอใบรับรองการเดินทางในวันแรกกันครับ
จะไปไหนครับของพี่
ขึ้นกรุงเทพครับผมไปทำที่ตำรวจแห่งชาติครับ
อ๋อ
สารเกี่ยวกับ
ครับ
ทางมรดกของเขาประมาณนี้
ครับ
ครับ
ก็ต้องมาขอใบ
ครับเพิ่งมาขอครับวันแรกด้วย
อนุญาต ครับ ครับ
ครับ
มาตรการนี้เนี่ย เราได้รับความสะดวกหรือว่าเราติดขัดอะไรยังไงบ้าง
ก็วันแรกมันก็อาจจะขรุขระนิดนึงครับ เป็นวันแรก แต่วันต่อไปก็คงจะดีขึ้นอ่ะ
แต่ว่าก็คือเข้าใจมาตรการนี้ใช่ไหมพี่
ครับครับเข้าใจ
พร้อมให้ความร่วมมือใช่ไหมฮะ
ครับครับครับ
นอกจากนี้ครับทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาครับเราได้ลงพื้นที่ไปติดตามบรรยากาศการเดินทางออกจากจังหวัดสงขลาในวันแรกนะครับของการล็อกดาวน์ทั้งที่สถานีรถไฟหาดใหญ่ และที่สถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอหาดใหญ่แห่งที่1นะครับก็พบว่าในวันแรกของการล็อกดาวน์ครับประชาชนยังสามารถเดินทางได้ตามปกติครับแม้ว่าจะไม่มีใบรับรองการเดินทางนะครับเพียงแต่ต้องกรอกข้อมูลทำลายการเดินทางแต่หลังจากนี้ครับการเดินทางขนส่งสาธารณะนะครับทุกคนจะต้องมีใบรับรองการเดินทางออกจากจังหวัดสงขลานะครับเพราะแม้ว่าจะเดินทางได้แต่ถ้าไม่มีใบรับรองนะครับเมื่อถึงปลายทางอาจจะมีปัญหาแน่นอนครับอาจจะเข้าพื้นที่ไม่ได้หรือว่าต้องกักตัว 14 วันครับเพื่อความชัวร์ก็ไปขอหนังสือรับรองก่อนการเดินทางด้วยรถยนต์สาธารณะดีกว่านะครับเราไปฟังเสียงนายยงยุทธรักษาภิกษุผู้อำนวยการสถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอหาดใหญ่แห่งที่1พูดถึงเรื่องนี้กันครับ
การล็อกดาวน์ของจังหวัดสงขลาที่จะเริ่มในวันนี้นะครับในส่วนของการเดินทางออกจากสงขลาเนี่ยผู้โดยสารต้องมีใบรับรองการเดินทางยังไงบ้างครับ
ครับ ตามที่ทางผู้ว่าได้ทำหนังสือ นะครับส่งมาตามหน่วยงานต่างๆปกติ ทางสามทั้งปริมณฑลที่กรุงเทพนะครับที่จะประกาศสบคแล้วก็มา4จังหวัดภาคใต้ก็ ให้มีหนังสือนะครับอนุญาตจาก ฝ่ายปกครองนะครับของเทศบาลและก็ฝ่ายปกครองของอำเภอ เพื่อเดินทางไป จุดหมายปลายทางตามวัตถุประสงค์ของผู้โดยสารนะครับ เพราะว่าพื้นที่จังหวัดสงขลานี่เป็นพื้นที่สีแดงนะครับได้ประกาศเป็นพื้นที่สีแดงแล้วก็เป็นจะต้องมีหนังสือเดินทาง เวลาเดินทางไปอีกจังหวัดหนึ่งนะครับ ก็ขอนำเรียนว่า
ครับ
ต้องเข้มงวด
ครับ
นะครับในการ
คือผู้ที่จะเดินทางตอนนี้มาซื้อตั๋วอะไรต้องมีหนังสือรับรองตัวนี้มาก่อน
ครับ
ถูกต้องใช่ไหมครับ
ครับต้องมีหนังสือรับรองนะครับมันมีแบบฟอร์มของจังหวัดที่เขาส่งมาให้เดี๋ยวผมจะมาดำเนินการอยู่ครับเดี๋ยวจะไปให้ผู้ประกอบการนะครับ
ทางกรุงเทพเหรอครับพี่
ใช่ครับ
และทีนี้ยังสับสนไหมว่าต้องขอเอกสารรับรองออกนอกจังหวัดอะไรเนี่ย
ก็ยังสับสนอยู่ครับ
ครับ ก็คืออยากให้ชัดเจนว่าในส่วนของรถโดยสารเนี่ยต้องออกหนังสือมาก่อนหรือไม่
อันนี้ผมก็ อยากให้ออกมาก่อนนะครับว่าจะไปยังไงไงมาไงครับเนี่ย
ครับก็คืออยากให้ชัดเจนตรงนี้ไปเลยว่าผู้โดยสารที่จะเดินทางออกนอกพื้นที่ต้องขอใบรับรองมาก่อน
ครับ
หรือว่าจะต้องทำยังไงใช่ไหมครับพี่
ครับ
อ่า
นอกจากนี้ครับทีมงานตัวพ่อและแต่สงขลาครับอีกทีมหนึ่งครับเราได้ลงพื้นที่ไปติดตามบรรยากาศที่ชายแดนไทยมาเลเซียนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่มีการล็อกดาวน์เต็มรูปแบบเลยครับมีการลาดตระเวนทั้งทางอากาศและลาดตระเวนภาคพื้นดินของทหารหน่วยเฉพาะกิจสงขลาร้อยร5021และตชด437นะครับตามแนวชายแดนไทยมาเลเซียของจังหวัดสงขลาตั้งแต่อำเภอสะเดานาทวีและสะบ้าย้อย เพื่อป้องกันการลักลอบเข้ามาของแรงงานต่างด้าวและแรงงานไทยในประเทศมาเลเซียนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้มีหลายคนสงสัยกันมากนะครับโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าที่เปิดร้านขายอาหารทั่วๆไปว่าลูกค้าสามารถเข้าไปนั่งทานในร้านได้หรือไม่นะครับโดยในส่วนของจังหวัดสงขลายังสามารถเข้าไปนั่งทานได้ตามปกตินะครับแต่ต้องเป็นไปตามมาตรการป้องกันโควิดและเงื่อนไขการเปิดปิดตามเวลาที่กำหนดนะครับแต่ไอ้ประเภทที่เข้าไปนั่งตั้งวงดื่มเหล้าเฮฮาปาร์ตี้อะไรพวกนี้ครับห้ามนะครับห้ามเด็ดขาดเลยครับส่วนจะมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมอื่นๆอีกหรือไม่นั้นทางทีมงานตัวพ่อเราจะติดตามมารายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ